แล้วนิสัยหรือพฤติกรรมแบบไหนที่ทำให้ข้อเข่าของเราพัง
นิสัยที่เจอบ่อยๆเลยนะครับ ถ้าคนไทยเนี่ยนะครับ นั่งยองๆ นั่งพับเพียบ ขัดสมาธิพวกนี้ครับ ให้พี่ตั๊กลองนั่งปุ๊บ ให้ก้นชิดกับเบาะให้มากที่สุด ขาสองข้างเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลงมา
ค่ะ
เก้าสิบ องศา ฝ่าเท้าแนบพื้นสองข้างเลยครับ ปึ๊บอ่า
มันดูเหมือนผู้ชาย
ครับ
ทำไมเราไม่นั่งอย่างนี้ล่ะ สวยกว่า
<laughs>
เราจะแยกยังไงว่าอาการปวดแบบนี้เกิดจากข้ออักเสบ เกิดจากความเสื่อมของข้อหรือโรคเกาต์
นักกีฬาเลยนะครับของโรงเรียนเป็นนักบอลนะครับออกกำลังกายตามปกติดูแลสุขภาพร่างกายมาตลอด แต่วันหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาปวดเข่าถามไปถามมาดีๆ คือ ก็มีอาการบาดเจ็บมาเรื่อยๆเวลาออกกำลังกาย
แล้วปล่อยไว้
ใช่เขาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่นาก็ปวดนิดๆหน่อยๆเขาก็ทนไปแล้วโอ้มาดูอีกทีนึงเอ็กซเรย์เห็นเข่านึกว่าคนหกสิบ
เหรอเวลาปวดข้อปวดเข่าหลายคนเนี่ยไปนวดแหมฉันไปนวดหน่อยคลายเส้น มันดีไม่ดียังไง บางคนก็บิดกันโอ้โหกรอบแกรบกรอบแกรบเวลาเดินมีเสียงดังแกรบบางคนเดินแล้วพี่นานๆมีทีนะ แต่ไม่บ่อยที่หัวเข่า
พี่มีด้วยเหรอครับ ครับ
คือเสื่อมแล้วแหละ
อาจจะยังไม่ใช่นะครับ